โรงเรียนเทพอุดมวิทยา งามสง่ามารยาทความเป็นไทย มีคุณธรรมนำชีวิตจิตแจ่มใส ล้อมดวงใจสืบสานปราสาทภูมิโป จากโรงเรียนสังขะสาขาดม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สู่โรงเรียนเทพอุดมวิทยาในปัจจุบัน ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทพอุดมวิทยาในวันที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดเทพคีรีอุดม เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยนายสิงห์ทองสิงหพรพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนสังขะ ได้มอบหมายให้นายพนมลำดวนหอมเป็นผู้ดูแลโรงเรียน และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางสภาตำบลดม ร่วมกับพระครูเทพคีรีรักษ์ เจ้าอาวาสวัดเทพคีรีอุดม ได้สรรหาผู้ที่ประสงค์จะบริจาคที่ดินสองราย คือ นายเยื้องแรงหาน และนางละมุนแอกทอง พร้อมทั้งประชาชนในตำบลดม ร่วมกันจัดทำผ้าป่า เพื่อจะซื้อที่ดินบริเวณใกล้เคียงเพิ่มเติม เพื่อเป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียนเทพอุดมวิทยา รวมมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบหก ไร่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา จนถึงในปัจจุบัน เขตบริการของโรงเรียนประกอบไปด้วย บ้านดม บ้านเทพอุดม บ้านภูมิโปน บ้านภูมิโพ บ้านสตึง บ้านสันติสุข บ้านสนบ บ้านภูมิคดี บ้านภูมิพัฒนา บ้านชำสมิง บ้านตะกอยอด และบ้านโคกระเวียง คำขวัญของโรงเรียนเทพอุดมวิทยา พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนปัญญา ร่วมใจประชา พัฒนาคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียนเทพอุดมวิทยา กยิราเจ กยิราเถนัง แปลว่า ทำอะไร ทำจริง ตราโรงเรียนเทพอุดมวิทยา เป็นรูปปราสาทภูมิโปน อยู่ภายในวงกลม ข้อความด้านบนเป็นชื่อโรงเรียน ข้อความด้านล่างเป็นที่อยู่ของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองและสีเขียว สีเหลืองหมายถึง ความสว่างไสว ประดุจแสงสว่างแห่งปัญญา สีเขียวหมายถึง ความร่มเย็น ความร่มรื่น ความอุดมสมบูรณ์ อัตลักษณ์โรงเรียนเทพอุดมวิทยา แสดงความเคารพเมื่อพบผู้ใหญ่ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทพอุดมวิทยา ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเทพอุดมวิทยาใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ รวมไปถึงชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาพันธกิจ หนึ่ง พัฒนาด้านเทคโนโลยีทางการศึกษา สอง พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สาม พัฒนาผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สี่ พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศตามศักยภาพ ห้า พัฒนาคุณภาพครูตามมาตรฐานวิชาชีพ หก พัฒนาการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารโรงเรียน นายพนมลำดวนหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพอุดมวิทยา นางวิไลมูลศาสตร์ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพอุดมวิทยา ด้านการบริหารงาน การดำเนินงานการจัดการศึกษา โรงเรียนเทพอุดมวิทยา มีจุดมุ่งหมายหลัก มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพและการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ด้านผู้เรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ หนึ่ง มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัยและปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถในการสื่อสาร ทักษะการคิด ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีทักษะชีวิต สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัย และรักการออกกำลังกาย สี่ มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลโลก ยึดมั่นในวิถีและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ด้านครูผู้สอน ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณครู ส่งเสริมพัฒนาการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ได้ครูดี ครูเก่ง มีคุณธรรม มีคุณภาพ และมีวิทยาฐานะสูงขึ้น ด้านชุมชน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ที่สำคัญต่อการบริหารงานของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนให้ความสนใจและนำไปปฏิบัติ ในการระดมทรัพยากรทางความคิดและทุนทรัพย์จากชุมชน มาช่วยในการพัฒนาโรงเรียน โดยร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในการวางแผนและดำเนินการ ส่งเสริมสนับสนุน ตรวจสอบ ตลอดจนปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ โรงเรียนเทพอุดมวิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล สร้างผู้เรียนให้มีผลงานระดับสูงขึ้นไป มีคุณธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ก้าวเดินไปตามเส้นทางอย่างมุ่งมั่น ร่วมมือกันเรียนรู้สู่เส้นชัย ทุกดวงใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว พวกเราชาวเทพอุดมวิทยา กยิราเจ กยิราเถนัง ทำอะไรทำจริง โรงเรียนเทพอุดมวิทยา